สวัสดีครับ เรามาดู ผ้าเบรกหลังกันครับ ผ้าเบรกหลังที่เป็นดุมนะครับ ที่เป็นผ้าเบรกนะ เป็นดัมเบรกนะครับ นี่ กินไปเหลือแต่เหล็กแล้วครับ บางมากแล้วครับ อย่างนี้ต้องควรรีบเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ถึง50 โลนี่ จะสีกับเหล็กแล้ว นะต้องทำการเปลี่ยนแล้วก็ล้าง อ๋อเปลี่ยนลูกปืนด้วย อ๋อไม่ต้องไอ้นี่ก่อนดิใช่ไหม โอเค แล้วล้างก่อนครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยน ล้างเขม่าล้างคราบออกก่อน เคสนี้ก็ลูกปืนล้อแตกด้วย หมุนได้รอบเลยครับ นี่ ต้องรีบเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่า ดูผ้าเบรกกับเหล็กเนี่ย ชิดกันแล้วครับ วิ่งได้ไม่ถึง100 โลก็ไปแล้ว นะ ส่วนมากดัมเบรกเนี่ยมันจะกินข้างเดียว ต้อง ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกข้างหน้าเนี่ย2 ทีนะ แล้วต้องมาดูข้างหลังอีกทีหนึ่ง ดัมเบรกนะครับ นี่คืออันตรายนะฮะมันจะ เบรกไม่อยู่ และมันจะทำให้ดุม ทำให้ จานเบรกเนี่ยเป็นรอยด้วยนะ โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ